โอเคนะครับ คลิปในวันนี้เนาะก็จะเกี่ยวกับ Buddyfight Talk นะครับ ในส่วนของ part ของ dungeon นะใน บี ที ศูนย์ สาม เหมือนเดิมนั่นเองครับผมก็ก่อนที่ไปดูคลิปนี้กันก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเนาะและจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของเราอีกเช่นเคยนะครับผม ส่วน Discord นะครับสามารถเข้าได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปเลยหรือที่เป็นในช่องก็ได้เช่นกันโอเคครับนั้นไปเริ่มดูเนื้อหาวันนี้กันเลยดีกว่าเนาะก็เนื้อหาในวันนี้จะเกี่ยวกับ Dungeon World นะครับก็ยังเป็นน่าเสียดายเนาะที่มันเสียการ์ดหลายๆใบไปไม่รู้เขาจะเอากลับมาหรือเปล่านะก็รอดูกันไปเนาะอืม อ่ามาดูในส่วนของ Dungeon World กันก่อนเลยนะครับ ก็เริ่มกับใบแรกเลยนะนั่นคือในส่วนของ จอมานแก๊กหน้านะครับ เป็น monster size สามครับ power เก้าพัน defense หกพัน มีสี่ critical ครับ มี Buddy Gift ครับ call cost คือจ่ายสอง gauge มี skill คือ Dark Vortex เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามครับนำการ์ดใน gauge ของเราทุกใบกลับเข้ากองครับ แล้วก็ชาร์จขึ้นมาสาม gauge มี skill อีกอย่างหนึ่งคือ life link สองอืม ก็เป็นมอนใหญ่ๆตัวหนึ่งเลยนะตีตั้งสี่ cri นะ อืมนะครับแล้วก็ยังเป็นตัวที่เป็น
อืม
buddy นะ ก็ทำให้เราได้ การ์ด buddy gift ด้วยนะก็อธิบายไปในคลิปที่แล้วแล้วก็ย้อนดูได้นะสำหรับใครที่ยังไม่ดูนะ ก็ใบนี้เนี่ยมันดียังไงใช่ไหมก็คือสมมุติอะเราใช้ gauge แบบฟุ่มเฟือยไปเลยอะแบบให้มันเกือบหมดเลยเหลือสอง gauge ก็ได้เหลือสาม gauge ก็ได้ประมาณนั้นเราก็เรียกตรงนี้ออกมามันเราได้ gauge มาฟรีๆสามเลยนะถ้านับแบบนั้นจริง
อืม
ๆในสภาพก็คือถ้าลงไอ้ตัวนี้นะแบบมีสอง gauge ก็คือเหมือน เหมือนลงมาได้ชาร์จสาม gauge อะ จริง
อืม
นะก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแรงนะแล้วก็คีค่อนข้างหนักเลยคือไม่บล็อกมีจุกอ่ะไอ้ตัวเนี้ย นะครับก็ถือว่าเป็นการ์ดเป็นหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งเลยครับผมนะแต่ก็มีข้อเสียแค่ life link นั่นแหละแต่ก็ยังเก่งอยู่นะครับโอเคครับไปดูต่อที่ใบต่อไปเนาะก็จะเป็นส่วนของผู้กล้าในตำนานทันสุคุ เป็น monster size หนึ่งครับ power กับห้า power กับ defense อย่างละ ห้าพันเนาะและมีสอง critical ข้อข้อครับคือจ่ายหนึ่ง gauge เมื่อการมีเรื่อง attack กับนักผจญภัยใบอื่นใน turn นี้การ์ดนี้และการ์ดที่เรื่อง attack กับการ์ดนี้หนึ่งใบได้รับ penetrate เมื่อจบกันเอ่อเมื่อจบ turn นำการ์ดนี้ลง drop ครับก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างดี เพราะว่าเวลาลิงก์กับนักผจญภัยเนี่ยการันตีว่า อ่าได้ penetrate แน่นอน นะ
อืม
ถ้าเกิดหมายถึงว่าได้ได้ text penetrate นะถ้าเกิดเขาบล็อกได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นตัวเสริม damage ที่ค่อนข้างดีมากเลยนะเพราะว่า นักผจญภัยเนี่ย อ่าก็ไปลิงก์กับไซส์สองก็ได้อย่างดำอย่างเนี้ยก็คือบังคับให้ดำได้ pen เลยไม่ต้องเบาฉุบอืมก็ถือว่าดีนะครับ อ่า spoil เนี่ยอืมนะ
อืม
แล้วก็ ยังเป็นตัวที่ stack ค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ defense ไม่ต้องใส่ใจมากครับเพราะยังไงเขาก็ลง drop นะ แต่ว่าก็ถือว่าดีเพราะมันบางทีเราไม่โดนการ์ดยิง defense ต่ำๆไงอย่างถ้าเกิดเป็นการ์ด dragon ของบล็อกที่แล้วก็ยิงทิ้งได้ใช่ไหมไอ้แบบ part ที่แล้วอ่ะ
อ่าใช่ของ ไอ้ของของคลิปที่แล้วใช่
อืมใช่เขาแบบยิงทิ้งได้ใบนี้ก็จะหลบตรงนั้นได้นะครับผมก็เก่งเลยสำหรับตัวนี้นะโอเคครับไปที่ใบต่อไปครับการ์ดที่เรียบง่ายนะครับผม Blade Wing Phoenix ก็เป็น monster size สองครับ power ห้าพัน defense หนึ่งพัน มีสอง critical มี buddy gift ครับ แล้วก็มี call cost คือจ่ายหนึ่ง gauge มี double attack อืมมีแค่นั้นแหละอืม
อืม
นะก็เป็นการ์ดง่ายๆใช่ครับผม
ง่ายดี
ก็เป็นการ์ดที่เติม damage ได้ระดับหนึ่งใช้ clear board ก็ได้นะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือ defense เขาน้อยครับก็เสี่ยงโดนยิงทิ้งได้ง่ายมากนะ แต่ว่าเขาเป็น buddy ไงก็แล้วแต่คุณจะไปประยุกต์ใช้ว่าแบบมันอาจจะมีประโยชน์อะไรก็ได้นะอืมนะครับก็รอดูกันไปนะว่าการ์ดเสริมสาย Dungeon Enemy จะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่าเนาะนั่นคือ Dancing Magician Tetsuya นะครับ เขาเป็น monster size หนึ่งครับ Power กับ Defense สองพัน มีหนึ่ง Critical Ability Name per turn Dead Lilith เมื่อการ์ดใบนี้ Link Attack กับนักผจญภัยใบอื่นนะครับใน turn นี้ การ์ดที่ Link Attack กับการ์ดใบนี้หนึ่งใบครับได้รับ Double Attack นะครับก็เป็นการปรับให้เทคมันเบาลงนะเพราะเมื่อก่อนมันไม่ติดชื่อไอ้ยมันมันก็ติดชื่อแหละแค่มันไม่ติด Ability Name per turn นะ ก็ ทำให้เราบุกได้เบาลงนิดนึงแต่ว่าก็ก็ยังมีประโยชน์อยู่สมมติเรา link attack กับอ่า อ่านักผจญภัยเนาะเขาบอกว่าขอแค่นักผจญภัยเนาะไม่จำเป็นต้องเป็นมอนก็ได้อาจจะเป็น item ก็ได้ก็ได้การเป็นก็ได้ double ไปนะก็ไปเล่นกับทันสคุก็ได้เล่นกับดำก็ได้อะไรพวกนี้นะก็แบบทำให้มันแบบบุกได้หนักๆนะครับ ถ้าเล่นกับทันสคุก็ได้ pen ด้วยนะอืม
อ่า
แล้วก็ลุกทันสคุต่อทันสคุไปลิงก์กับอีกตัวนึงก็ได้ก็ได้ pen อีก
ก็ได้อีก
จริงนะฮะก็ถือว่าเป็น combo ที่เดือดนะครับระดับหนึ่งเลยนะโอเคครับไปต่อที่ใบต่อไปเลยแล้วกันนะนั่นคือในส่วนของชุดเกราะแห่งผู้กล้า Glory Seeker นะครับเป็น item ครับ power ห้าพัน defense ไม่มีแล้วก็มีสาม critical Equip Cost คือทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับผมมี skill ก็คือ Miracle Revival นะครับถ้า life ของเรากลายกลายเป็นศูนย์ครับนำการ์ดนี้ลง drop zone จากนั้นโม่กองการ์ดหนึ่งใบหากเป็นเวทมนต์พลังชีวิตจะกลายเป็นสามแทนก็เป็นการ์ดที่ใช้บุกได้แล้วก็ไว้กันตายได้นะสำหรับใบนี้
กันเหนียว
ใช่ครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ข้อดีของใบนี้คือติดนักผจญภัยลิงก์กับทันสคุก็ได้ pen ได้หรือว่าจะไปลิงก์กับเทสยาก็จ่าย double attack ให้ได้นะก็ถือว่าเป็นการ์ดที่เก่งใบหนึ่งเลยนะครับ ก็
อือฮึ
ใช้ได้เลยครับสำหรับใบนี้นะโอเคครับไปต่อที่ใบต่อไปเลยนะก็จะเป็นส่วนของผู้กล้าดำ นะครับก็ไอใบที่เรา spoil แหละเป็น monster size สอง power ห้าพัน defense สองพัน มีสาม critical ครับมี buddy gift เนาะอืมก็ย้อนดูได้ครับก็มีข้อข้อคือ จ่ายหนึ่ง gauge และ soul charge หนึ่งเนาะ มี skill คือ Junk Drill นะครับคือเมื่อการ์ดใบนี้โจมตี monster ในช่องกลางของคู่แข่งนะสามารถเล่นไม่ใช่สามารถต้องเขาเรียกว่าเล่นเลยนะเล่นบอลยิงชุบกับคู่แข่งหนึ่งครั้ง
เออเล่นเลยต้องเล่นบังคับเล่น
ถ้าชนะ ถ้าเราชนะนะใน turn นี้การ์ดนี้จะได้รับ penetrate แล้วก็มี soulguard ครับซึ่งถ้าเอาจริงๆลิงก์กับทันสคูเนี่ยการันตี pen อยู่แล้ว นะครับก็คือไม่ไม่ต้องแบบเสี่ยงไปชุบ นะแต่ว่าถ้าเกิดเวลาลิงก์จริงๆต้องปล่อยชุบนะมันเป็นบังคับ auto trigger นะ
เออ
แต่ว่าการันตียังไงว่าได้ได้เพนใช่ครับผม
ไปไปไหนก็ได้
ก็ถือว่าเป็นใบหนึ่งที่เก่งเลยนะครับมี soulguard ด้วยนะก็
เทคเทคเก่าเขาเป็นยังไงนะ
หนึ่งเลยมี เทคเก่าก็ปล่อยชุบนี่แหละ
ไปฉุบเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับผม
ดัน dungeon dungeon ของมังกรที่จะไปฉุบหมดเลยวะ
ใช่ครับก็คือ dungeon ช่วง phase แรกมันจะเน้นเป็น link attack กับปล่อยชุบครับ
เออ
ตอนจุด
วัดดวง <laughs> วัดวัดใจนะก็เป็นการสไตล์การเล่นที่แปลกประหลาดแปลกประหลาดในช่วงนั้นนะครับ
แตกต่าง
ใช่ครับผม
ค่อนข้างจะดูสนุกดีนะ
ใช่ครับผมมันเป็นอะไรที่สนุกนะมีอะไรที่มากกว่าวางการ์ดไปนะ
เออ
นะครับก็เป็นตัวที่ดีนะเพราะว่าคอคอยก็ถูกนะหนึ่ง
อืม
gauge หนึ่ง soul แล้วมีโอกาสได้เพนด้วยตัวของมันเองไม่ต้องพึ่งคนอื่นนะซึ่งพึ่งคนอื่นดีกว่านะชัวร์กว่า
อืม
นะแล้วก็ยังมีความสามารถที่แบบอ่าเขาเรียกอะไรมี buddy gift อีกแล้วก็ยืนได้ระดับหนึ่งเพราะมี soul นะเขาถือว่าเป็นการที่ใช้ได้เลยแต่ว่าโดนยิงได้ผมไม่เฟียวฮาสคุเลย นะครับ
อืม
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะโอเคครับไปต่อที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
ใบต่อไปจอมเวทอารักขาออซอคายเป็น monster size สอง power สี่พัน defense ห้าพันมีสอง critical มี text card name per turn act เราสามารถนำนักผจญภัยหนึ่งใบและ dungeon enemy หนึ่งใบจาก ช่องดอกเรียงใต้กองการ์ดหากทำชาร์จหนึ่ง gauge และจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้าง เก่งมาก <laughs> นะสำหรับอันนี้ก็เมื่อก่อนนี่จะไม่ติดการ์ดไอ้
อ่า
card name per turn นะเพราะว่ามันเขาเลยทำ loop ได้ไง <laughs> นะ ซึ่งพอมันติด card name per turn นี่ก็อาจจะเบาลงแต่ก็ยังดีอยู่เพราะว่ามันเป็นการ์ดที่สามารถเล่นในทั้ง deck นักผจญภัยได้และ dungeon enemy ได้แต่คือต้องมีทั้งคู่นะถึงจะเล่นไปเนี่ย
อืม
ก็เป็นการ์ดที่ประยุกต์ได้ก็เหมือนตอนที่กาโอเล่นในเมะแหละที่ มีทั้ง dungeon enemy มีทั้งนักผจญภัยใน deck อ่ะอืมนะ ก็ใบนี้ก็สามารถเก็บสองใบจาก drop นะอย่างละหนึ่งอ่ะอืม กลับเข้าใต้กองแล้วก็ชาร์จหนึ่งจั่วหนึ่งซึ่งเป็นการฟาร์มทรัพยากรที่ดีมากเลยนะครับ ก็ใช้ได้เลยสำหรับใบนี้ไปดูต่อที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
ใบต่อไป Mimic สุ่มรางวัลเป็น monster size หนึ่ง power สี่พัน defense สี่พันมีสอง critical เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลาย เราและคู่แข่งโม่หนึ่งใบหากการ์ดนั้นเป็น monster สร้างความเสียหายใส่เจ้าของการ์ดหนึ่งหน่วยหากการ์ดนั้นไม่ใช่ monster เจ้าของการ์ดนั้นได้ heal หนึ่งหน่วย
ครับก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ค่อนข้างวัดดวงนะ
ก็
ดวง
เออค่อนข้างจะพลิบ
คือแบบถ้าเกิดเจอเซอร์ไวนี่การันตีเดลเลย <laughs> แต่มันมันมันไม่น่าคาดหวังขนาดนั้นอยู่แล้วนะอืมนะ
เออ
ก็เป็นการ์ดที่อาจจะชี้เป็นชี้ตายได้เลยนะครับในจังหวะนั้น สมมุติเหลือหนึ่งหน่วยแล้วดันโม่ได้มอนก็ตายเลยนะครับ
สาม
ก็เป็นการ์ดที่ เหมือนเป็นมุกแล้วกันนะก็ถือว่าเป็นการ์ดใบหนึ่งที่อันตรายใช้ได้เลยสำหรับแบบนี้นะก็ระวังให้ดีครับภาวนาว่าเวลามันทำงานก็โม่ให้ได้เวทแล้วกันนะ โมได้เวท item มาแล้วเนี่ยก็จะรอดนะอืมโอเคครับไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
ใบต่อไปเป็นจอมเวทมิสไซล์อดิตเป็น monster size หนึ่ง power สี่พัน defense สองพันมีหนึ่ง critical มี text ability เนม per turn เป็น bow arrow เมื่อการนี้ link attack กับนักผจญภัยใบอื่นสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตแข่งหนึ่งหน่วย
ครับก็เป็นการที่โดนปรับเทคมานะ เพราะว่าเทคมันแรง <laughs> แรงจริงเพราะว่านึกสภาพว่าเขาลิงก์แค่สามตัวก็เดลฟรีสามแล้วว่าถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนนะ
นี่ก็ยังแรง เออ
แต่พอโดนปรับเป็นแบบนี้ก็จะเบาลง
เออ ติดชื่อ
ใช่ครับผม ซึ่งความจริงก็ไม่ได้มีผลเสียขนาดนั้นนะ เพราะว่าเราเราก็ไม่ได้หวังพึ่งอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว
เอาลิงก์กับทางสคุป
ใช่ ลิงก์กับทานสคุก็อ่าสาม dam บวกหนึ่งก็สี่ก็ยังใช้ได้อยู่ก็ไม่แย่
ก็ก็คือ decent damage
จริงก็คือได้สี่ damage ถ้าเกิดตีฮิตอะนะ อืม
เออ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใช้ได้ระดับหนึ่งนะ ก็ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้อะใบเก่าก็อายาน่าใส่กว่านะใบนี้ก็อาจจะอ่อนลงมาหน่อยก็ไม่เป็นไร
แต่ยังคือยังแรง
โอเคครับไปที่ใบต่อไป
ใบต่อไป Evil Break เป็น monster size ศูนย์ power หนึ่งพัน defense หนึ่งพันมีหนึ่ง critical call cost คือจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็มี text once per turn คือ act ดูการ์ดใบผสมของการ์ดเราไม่เกินเจ็ดใบนำไม้เท้าไม่เกินหนึ่งใบที่ดูขึ้นมือที่เหลือเรียงใต้กองการ์ด
ก็เป็นการที่สมัยก่อนนี่ต้องเรียกว่าสมัย dungeon มานี่เป็น meta เลยนะครับสำหรับใบนี้
นี่แทบจะการันตีไปเท้าเลย
ใช่ครับผม <laughs> ก็คือเปิดเจ็ดนะครับ ก็ Vanguard นั่นแหละครับ
เออเจ็ดใบ เจ็ดใบนี่แทบจะการันตีแล้ว
เออนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวเมื่อก่อนนะครับ จะเป็น monster size หนึ่งนะ แล้วก็จะเป็นการ search เลยนะครับ แต่ว่าการปรับเทคครั้งนี้ก็ถือว่าไม่แย่เพราะเป็นไซส์ศูนย์ก็ไม่กินพื้นที่บอร์ดอืม แล้วก็แบบ
อืม
มันเปิด top เจ็ดอะมันก็เยอะพอควรอยู่แล้วนะก็ถือว่าใช้ได้
ก็มันก็แทบจะเสิร์ฟแล้วอะ
จริงครับผม ก็ถ้าสมมุติไม่ไม่ไม่มีไม้เท้าจริงๆก็ถือว่าลงลงลงไปงั้นอะ <laughs> นะครับ ก็เป็นการ์ดเป็นหนึ่งที่พอใช้ได้แล้วกันนะ แล้วก็วัด เขาเรียกว่ามันมีข้อดีด้วยตรงที่มันเป็นอันเมื่อก่อนอ่ะมันจะคือเข้าสนาม get ป่ะเข้าสนามแล้ว search แต่อันเนี้ยมันคือใช้ได้เรื่อยๆ ขอแค่ อยู่บนสนามไปนะ ได้ turn ละครั้ง อืมนะครับ มีอีกก็ใช้ได้อีกนะ ซึ่งก็ประมาณนั้นเลย
ก็ ถ้าถ้าเขาไม่เคลียร์ทิ้งเราก็เสิร์ฟจนหาไม่เท้าได้
ใช่ครับผมก็ใบนี้นี่ไว้เล่นเป็นเหมือนสุคุโยมิเลยเรียงการ์ดจนการ์ดครบ
ได้เรื่อยๆ
deck แล้ว <laughs> เอาไม่ใช่เหรอโอ้โหนะครับ ก็เป็นการ์ด
ก็ถ้านั่งจำการ์ดทุกใบได้ก็
ก็น่าจะได้เอออะไรครับเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ละโอเคครับไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
ใบใบต่อไป continue เป็นเวทมนต์แค่ข้อคือจ่ายหนึ่ง gauge call นักผจญภัยไม่เกินหนึ่งใบและ Dungeon Enemy ไม่เกินหนึ่งใบที่มีไซส์สองหรือต่ำกว่า จากในช่อง drop เราโดยจ่าย call cost
ก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าหนึ่ง gauge นะแลกกับการเติมบอร์ดเสก อ่าไม่เกินไซส์สองเนาะอืมก็ ของ dungeon หนึ่งแล้วก็ dungeon enemy นะ แล้วก็นักผจญภัยหนึ่งก็เราจะไปเสกในส่วนของ อ่าดำฟื้นขึ้นมาก็ได้เสกตัวฮันสคู่ก็ได้เสกอะไรก็ได้ขอแค่อยู่ในเงื่อนไขนะ
มอน
โดยที่แบบ
อือฮึ
ส่วนมากก็ไม่น่าเกินไซส์สองอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็คือแบบมันก็กินทรัพยากรนิดๆหน่อยๆก็คุ้มเพราะมันเสกบอร์ดฟรีตั้งสองใบไม่ไม่ฟรีหรอกแต่ว่ามันได้ตั้งสองใบนะครับ ก็อาจจะเสกเทสยะขึ้นมาเสกฮันสคู่ขึ้นมาก็ได้พวกนี้นะก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีมากฝั่งข้ามเคลียร์ไปเราก็เรียกใหม่นะ
อือฮึ
โอเคครับ ไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่า
ใบต่อไปเวทมนต์ mission card พักผ่อนที่น้ำพุร้อนอาซาโลเป็นเอเป็นเวเซส และก็เทคของมันก็คือเมื่อนักผจญภัยของเราถูกทำลายนำ monster นักผจญภัยไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง drop ดาวกลับขึ้นมือและนำการ์ดนี้ลงช่อง drop
ก็เป็นการที่ดีใช้ได้เลยสำหรับแบบนี้นะ ก็คือสมมุติเราเซตเขาไว้ปุ๊บ ก็ เราเห็นมอนเราตายจากเทคอะต้องแต่ต้องเป็นนักผจญภัยนะคือขอแค่มอนเราเราถูกทำลายยังไงก็ได้อืม แล้วเป็นนักผจญภัยเนี่ยเราจะขุดนักผจญภัยจาก drop ที่เป็น monster ได้ไม่เกินหนึ่งใบจาก drop ขึ้นมือเราใบนี้ลง drop นะ ซึ่ง มันดีมาก
มันมันมันไม่ได้บอกเลยว่าเซตได้แค่ใบเดียว
ใช่สมมติเซตสี่คุณก็สมมติเห็นมอนนักผจญภัยถูกทำลายใบเดียวก็เอาขึ้นเลยสี่ใบนะแต่ว่าใบนี้ก็ต้องลากลง drop นะ
เออบังคับบังคับต้องติดเลย
แต่เราหยิบไอ้ใบที่ถูกทำลายไม่ได้มั้งใช่ไหมเพราะว่ามันเทคมันติดตอนถูกทำลายพอดีนะก็ไม่น่าหยิบได้
ต้องต้องต้องบังคับใช้มาเป็นบังคับใช้
ใช่มันมันบังคับใช้ครับก็คือหยิบสี่นะแต่ว่าหยิบไอ้ตัวนี้ไม่ได้นะ หยิบไอ้ตัวที่ถูกทำลายไปไม่ได้อืมต้องหยิบตัวก่อนหน้านะครับก็ก็ดีสมมุติอะเขาเคลียร์บอร์ดเราอะแล้วเราก็ใช้ใบนี้ขุดขึ้นมาได้นะครับ นอกจากนั้นถ้าเกิดเรา มี continue เราก็เติมบอร์ดได้อีกนะโอ้โหแบบเดือดๆเลยสองใบนี้นะครับ
เรื่อย
ใช่เลยครับก็เป็นอ่า mission card เป็นหนึ่งที่ใช้ได้ระดับหนึ่งเลยครับผมโอเคครับไปที่ใบต่อไป
ใบต่อไปโทสะโคบอลเป็น monster size สอง power ห้าพัน defense สี่พันมีสอง critical call cost จ่ายสอง gauge และนำ monster ที่มีโคบอลในชื่อการ์ดหนึ่งใบจากช่อง drop เราเข้าสู่ soul การ์ดใบนี้ text give หนึ่ง give หนึ่งคือถ้าเรามี การ์ดในช่อง buddy zone หงายหน้าหนึ่งใบหรือมากกว่า give หนึ่งจะทำงาน หนึ่งครั้งต่อ turn act ทิ้งการ์ดบนมือเราหนึ่งใบ call โคบอลในชื่อการ์ดที่มีไซส์ศูนย์ไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง drop เราโดยจ่าย call cost การ์ดนี้มี penetrate และ soulguard
ก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่เก่งระดับหนึ่งเติมบอร์ดได้นะก็ gift หนึ่งก็คือการที่มีการ์ด
อืม
buddy gift หงายอยู่ใต้ buddy zone เราหนึ่งใบนะอืมหรือมากกว่านะครับก็มี
ใช่
penetrate ด้วยก็เป็นการ์ดเสริมการบุกที่ดีนะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยตัวเขาเนี่ยได้รับ buff มาเพราะเมื่อก่อนเขาเป็นไซส์สามตอนนี้เหลือไซส์สองอืม ก็ถือว่าแบบทำให้ยืนกับตัวอื่นได้อีกนะเออเราเสกโคโบมาเสกอะไรชิบะโคโบ <laughs> น้องหมาสองที่ของเรานั่นเองนะก็ลงมาเอา buddy gift เอยหรือว่าจะแบบ เอ่อลงมาทำ tempo ก็ได้เพราะน้องน้องสองคีใช่ไหมเออถ้าจะไม่ผิดน้องสองคีก็ เติม damage ได้ระดับหนึ่งนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับใบนี้นะโอเคครับไปที่ใบต่อไป
ใบต่อไปจอมมารตาเดียวชีตวันไนท์เป็น monster size สอง power ห้าพัน defense ห้าพันมีสอง critical call cost จ่ายหนึ่ง gauge และ soul charge หนึ่งใบ หนึ่งครั้งต่อ turn เมื่อการ์ดนี้โจมตีและทำลาย monster บนสนามคู่แข่งสำเร็จและเรามี dungeon enemy บนสนามใบอื่น stand การ์ดนี้การ์ดนี้มี soulguard และลิงก์สอง
ก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างเก่งเลยนะใบนี้นะ เพราะว่าเขาสามารถต่อยมอนแล้วลุกขึ้นมาได้ถ้าเกิดครบเงื่อนไขซึ่งถ้าสมมุติอ่ะเขา
อืม
ได้มีเพนเนี่ยมันจะเก่งมากเขาต่อยกลางเสร็จต่อยต่อเลย นะ
จริง
ก็ถือว่าเป็นการ์ดใบหนึ่งที่ดุเดือดใช้ได้สำหรับใบนี้นะแล้วก็ stat ก็ใช้ได้ระดับหนึ่งแล้วก็มีข้อเสียแค่ lifelink แหละเพราะว่ามันค่อนข้างสูงมาหน่อยสำหรับไซส์สองนะอืม
อืม
โอเคครับไปต่อที่ใบต่อไป
ใบต่อไปแพนโดล่ารางวัลใหญ่เป็น monster size หนึ่ง power ห้าพัน defense สามพันมีสอง critical เมื่อ monster นี้ถูกทำลายเล่นเป่ายิงฉุบกับคู่แข่งหนึ่งครั้งสร้างความเสียหายใส่ผู้ที่ไม่ชนะหนึ่ง life หากเสมอสร้างความเสียหายใส่ life ผู้เล่นทั้งสอง
ครับผมก็เป็น
ไอ้ใบนี้ได้ของดีเลย
ใช่ครับวันนี้ของดีเลยวัดวัดวัดใจเลยนะ
<laughs>
ก็เป็นการที่ทำให้โลกะแพ้กาโอในเมสเอง ก็เป็น
แรงกว่าใบเวทแต่ละใช่ปะเออเออไอ้
ใช่เพราะใบนั้นอ่ะมันมีโอกาสได้ฮิวด้วยนะ
เออ
ก็แต่ใบเนี้ยวัดใจไปเลยว่าใคร
เออค่อนค่อนข้างแบบ
แข็ง ใครดวงแข็งกว่ากัน <laughs> นะ ก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ค่อนข้างมีมใช้ได้เลยแล้วก็อันตรายใช้ได้ด้วยเช่นกันครับ
อืม
โอเคครับไปที่
อืม
เสมอนี่โคตรเจ็บเลยนะ
ใบต่อไป ใช่คือคนโดนคือเจ็บไง
ใช่
จริงจริงขาดทุนไงโอเคครับไปที่ใบต่อไปดีกว่าครับ
ใบต่อไปตัวเลือกสุดอันตรายเป็นการ์ดเวทมนต์ เอ่อชื่อหนึ่งครั้งต่อ turn เมื่อดูการ์ดสองใบบนสุดจากกองการ์ดเราแสดงหนึ่งใบให้คู่แข่งดูจากนั้นสลับ การ์ดสองใบนั้นในสภาพคว่ำให้คู่แข่งเลือกหนึ่งใบแบบสุ่มหากคู่แข่งเลือกได้การ์ดที่ให้ดูในครั้งแรกนำการ์ดสองใบนั้นขึ้นมือหากไม่ใช่เรานำการ์ดสองใบนั้นเข้าสู่ช่อง gauge
ครับก็เป็นเทคที่ค่อนข้างดีเยี่ยมนะเพราะว่า
อืม
มีแต่ได้กับได้ครับผม
เนี่ยไม่เสียอะไรเลย
ใช่คือถ้าสมมุติเราเขาเดาผิดเราก็ได้เกียรติถ้าเกิดเขาเดาถูกเราก็ได้การ์ดขึ้นมือ ยังไงก็ได้มีแต่ประโยชน์นะครับผมสำหรับใบนี้เนาะ
จริง
การซุปเปอร์สตาร์อีกแล้ว
ใช่ครับผมเป็นการ์ดที่ the best เลยทางเลือกสุดอันตรายจริงครับอันตรายของฝั่งข้ามเลือกอันไหนก็มีแต่ได้นะครับ
ใช่
โอเคครับไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
ใบต่อไป dungeon แห่งจอมมารเป็นการ์ดเวทมนต์ เป็นการ์ดเซตไล่การนี้ได้เมื่อเรามีจอมมารในสนามเมื่อเริ่มเมื่อเริ่มต้น turn ของเราเราสามารถ call monster dungeon enemy หนึ่งใบที่มีไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่าจากช่อง drop เราโดยจ่าย call cost
ก็เป็นการ์ดเป็นหนึ่งที่เซตได้อันตรายมากสำหรับใบนี้ เพราะว่าเขาขอแค่มีจอมมารในสนามใช่ปะ
ใช่
คุณหาพอพอคุณมีจอจอมมารปุ๊บเซตใบนี้ปุ๊บคุณสามารถเซตใบนี้ต่อรัวๆได้เลย <laughs> เพราะว่าใบนี้ติดจอมมารแล้ว
อืม
นะครับ
จริง
นอกจากนี้นะฮะเมื่อเริ่ม turn เนี่ยเราจะเสกมอนได้หนึ่งตัวที่มีไซส์หนึ่งต่ำกว่าแล้วเป็น dungeon enemy เนาะซึ่งตัวเก่งๆก็มีเยอะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ของโคโบก็ได้แต่ว่าเราเราข้ามแล้วกัน <laughs> เราไปเสกพวก Mimic ก็ได้เพราะ Mimic มันเป็นไซส์หนึ่งอะไรเงี้ยอืม เราจะไปเสกไอ้แพนโดล่าก็ได้นะก็เป็นการที่สามารถประยุกต์ใช้ได้ในอนาคตนะครับจอมมารก็ตอนนี้ก็โผล่มาน้อยมาก ก็น่าจะสองใบปะเมื่อกี้น่าจะมีในส่วนของแก๊กหน้ากับ
อืม
อ่าไอตัววานไน
อืม
วานไนก็เป็นจอมมารนะครับผมก็จะมีสองใบนี้นะที่ เรียกว่าต้องเป็นฐานให้นะครับก็ถือว่าเป็นการ์ดเป็นหนึ่งที่ใช้ได้เลยสำหรับใบนี้นะเต็มบอร์ดโอเคครับไปที่ใบต่อไป
ใบต่อไปดาบพิฆาตมังกร Dragon Slayer เป็น item มี power สี่พัน มีสอง critical equip cost จ่ายหนึ่ง gauge และหนึ่ง life เมื่อการนี้โจมตีใส่ monster ที่มีคำว่ามังกรหรือ dragon ในคุณลักษณะใน turn นี้การนี้ได้รับ power บวกสี่พัน
ไม่มีใครรักมังกรกันเลยเหรอ
ในการที่ข้างกองนี้
<laughs> มีแต่คนสะสมมังกรนะครับเนี่ยดูนี่ เออเนาะก็ใบนี้ก็เป็นการที่ถ้าตีใส่ monster มังกรนี่ตีแปดพันเลยนะ ตีแรงนะแบบ
อืม แรงอยู่
โคตรแรง
เขาเรียกว่าถ้าไม่ใช่ไซสารมันก็มีมีเสียวกันบ้าง
เออ
อืมนะเพราะมันแรงมากติดคุณลักษณะมังกรก็เยอะแยะนะไหนจะมีการ Cross World กันอีกนะในช่วงนี้นะก็จะเป็นอะไรที่แบบ อืม ดาบพิฆาตมังกร
ถ้าถ้ามีเพนด้วยนะโคตรสุดยอดเลยเทมนะ
โคตรแรงอะฮะแต่แค่เคลียร์บอร์ดก็
อืม
โคตรเคาน์เตอร์ตำรวจอะ
อันตรายอืมครับ ก็ไว้ชนะ deck พวกเน้นเล่นช่องกลางก็ได้นะแต่ว่าต้องเป็นมังกรนะ ก็การ์ดปรับมังกรอาจจะไม่แรงเท่าแบบเบามุงที่แบบมันยิงทิ้งเลยอะแต่ว่าก็มันได้เท่านี้ก็ดีแล้วแหละ <laughs> อืมนะ
เออพวกพวกพวกไอ้นี่พวกไอเชียนพวกกะไอ้มังกรไอเชียนมันก็ติดมังกรใช่ไหมเป็นดราก้อนปะ
ถ้าเกิดมันติดมังกรหรือ Dragon ก็ได้อย่างเช่น
ดราก้อนก็ได้
อ่า Naked Dragon ก็โดน
เออ เชียนดราก้อน
Dragon Lord ก็โดนนะ
โจดหมดอะ
อืมดูเอลซิเกอร์ยังทนใบนี้ไม่ได้ครับผม
เออ
ยกเวนล่ามเทปเป็นนะ
ตีแปดพัน
ใช่ครับผมตีแปดพันไม่ต้องลิงก์ด้วยใบเดียวพอเออ
เออ
แรงใช้ได้เลยครับสำหรับใบนี้นะโอเคครับไปดูต่อที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
เออไปต่อไป Dominion Rod เป็นไอเทม power สามพัน ไม่มี defense มีสอง critical ก็คือพอเข้าใจในเกตเทคคือ monster dungeon enemy ทุกใบบนสนามได้รับ power defense บวกอย่างละหนึ่งพันครับ
เป็นการที่เก่งมากเอาจริงๆใช่ครับผมคือมันมันอาจจะดูไม่มีอะไรก็จริงอะแบบไอ้มันบวกแค่พันเดียวติด
ง่ายๆแต่โคตรเก่ง
เอ่อติดไม้เท้าก็ให้ตัวนั้นเสือเหรอมันมีแค่นั้นเหรอใช่ครับมันมีแค่นั้นแต่มันเก่งแล้วนะ
อืม แต่มันแบบหนึ่งหนึ่งพันหน้าหลังก็สุดยอดแล้ว
มา ใช่ครับผมมาดูความเก่งของเขากันดีกว่านะก็เอ่อหนึ่งเลยที่แบบชัดเจนที่สุดนะก็คือ มันติดจอมมาร
อืม
แค่นี้ก็เก่งละ เพราะว่าการที่มันติดจอมมารเนี่ยมันทำให้เราสามารถเล่นไอ้ภาษาจอมมารได้โดยไม่ต้องแคร์สองใบก่อนนะนะ แล้วก็การที่บวกหน้าหลังอย่างละพันเนี่ยทำให้เราบุกง่ายขึ้นและรับได้ดีขึ้นนะ
เออ
เพราะว่า Dungeon Enemy อย่างเช่น
แบบอ่านคลิปมันไม่เยอะนะแต่มันอะไร
อืมมันเพิ่มแค่พันเดียวแต่ว่าคุณนึกสภาพนะ การที่เพิ่มจากเจ็ดพันไปไอจากหกพันไปเป็นเจ็ดพันเนี่ยทำให้คุณอาจต้องลิงก์เลยก็ได้นะ
เปลี่ยนเยอะเลยนะ
จริงครับผมก็การ์ดหน้าตีหมื่นอย่างเนี้ย defense เจ็ดพันก็ก็เอาลงยากแล้วนะอืม ก็เป็นการ์ดเสริมพลังแบบเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันทรงพลังมากเลยนะครับผมสำหรับใบนี้เนาะก็ถือว่าเป็นการ์ดใบหนึ่งที่เก่งใช้ได้เลยครับโอเคครับไปดูต่อที่ใบต่อไป
น้องหมา
น้องหมา
เดอะเดอะไอโดเบอร์แมนโคโบเป็น monster size สอง power ห้าพัน defense สามพันมีสาม critical ใน turn นี้ใน turn นี้ของเราโคโบเอ่อ ไอใน turn ของเราโคโบในชื่อการไซส์ศูนย์ได้รับของเราได้รับ penetrate ครับ
ก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลยนะ
ค่อนข้างจะบุกเดือดเลย
ใช่ครับผมก็ทำให้ชิบะโคโบ penetrate ได้นั่นเองครับผม
เออ
ก็มีแค่นั้นแหละ <laughs> เออแต่ตัวเขาก็ตีแรงห้าพันสามคี
เพราะเขาตีแรงมากห้าพันสามทีเลย
ลงฟรีด้วยนะ ก็คือไอ้นั่นแหละไอ้ไอ้พวกตัว dragon อ่ะสามคีดีๆนั่นแหละนะ
เออ
แจกเพนให้ไส้ศูนย์ด้วยนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ต้องรอดูการในอนาคตเผื่อมันจะเก่งได้มากกว่านี้นะ โอเคครับไปดูต่อที่ใบต่อไปเลยดีกว่า
แถวนี้รถแรง
ครับผมรุนแรง
อ่าไปต่อไป Gummy Slime เป็น monster size หนึ่ง power สองพัน defense สามพันมีสอง critical ไม่มี call cost มี text stuck monster ทุกใบในสนามคู่แข่งไม่สามารถใช้ move และไม่ไม่สามารถนำอ่าถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถของการ์ดได้ครับ
เป็นการที่ป่วนเกมตามชื่อแหละ
ผลเกมสุด
กัมมี่สลามนะ ก็น้องเนี่ยสามารถทำให้ ฝั่งข้าม move ไม่ได้ เนื้อสภาพว่ามันเป็น deck แบบแนวเล่นสามเลนแล้วมีตัว move นี่ก็จะเสีย tempo การป้องกันไปหนึ่งครั้งนะ แล้วนอกจากนี้ก็คือการยกบนสนามของเขาด้วยก็มันทำให้บาง deck มันเล่นได้ยากขึ้นนะก็แต่ก็น้อย
ๆเออ
deck <laughs> นะเพราะว่าช่วงแรกมันยังไม่ค่อยมีหรอกไอ้ที่ deck ที่มันเน้นเบาตัวเองอ่ะ
เออพวกที่เด้งการ์ดขึ้นมือเรื่อยๆเนี่ยไม่ค่อยมี
ใช่ครับผมมันมันไม่ค่อยหรอกเพราะว่ามันช่วงแรกด้วยแหละเราจะมีจริงก็ภาคคันเด็ด
อย่าเลยถ้ามีเด้งวนเรื่อยๆน่าจะน่าจะน่ารำคาญน่าดูอะ
ใช่ครับผมก็จะเห็นว่าไอ้ตัวนี้ก็คือแกปีศาจชัดๆนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับน้องกัมมี่สลัมไปดูต่อที่ใบต่อไป
ไปต่อไปไม้เท้าแห่ง Monster Master อัลเลต้าเป็นการ์ด item power ศูนย์ไม่มี defense มีศูนย์ critical Equip cost คือจ่ายหนึ่ง gauge ละหนึ่ง life text counter active เราสามารถ rest การ์ดนี้หากเอ่อหากทำ Dungeon Enemy ที่กำลังต่อสู้หนึ่งใบได้รับ power defense อย่างละสองพันและได้ได้รับ counter attack จนจบการต่อสู้ครับ
ก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ buff พลังนะ
การตั้งรับที่ดีมาก
ใช่ครับผมเหมือนเมื่อก่อนมันสอง gauge มั้งครับผมจะไม่ผิดก็เป็นการเปลี่ยนให้เป็นอะไรที่ง่ายขึ้นอืม นะก็ เป็น surprise shot ที่ดีระดับหนึ่งทำให้ฝั่งข้ามต้องคิดแบบ link attack มาเผื่อแบบไม่กล้าแบบ เอามาเป๊ะๆอย่างเนี้ย
เออใช้ตีใช่
อืมก็จะ
ใช้ตีไอ้นี่ไปเลยไม่ได้
ใช่มันจะทำให้แบบเสียโอกาสไปเลยนะครับผมก็เป็นการ์ดเป็นหนึ่งที่ประมาทไม่ได้นะถึงจะไม่มีคีไม่มีอะไรเลยเนี่ยแต่ว่า
อืม
มันมีพลังซ่อนเร้นอยู่ข้างในนะ
การการตั้งรับดีมาก
ใช่ครับนอกจากนี้ก็เพิ่มพลังให้ไม่พอนี่ยังให้เคาน์เตอร์ด้วยนะ พอทำให้แบบฝั่งข้ามเครียดเลย
เราสามารถใช้ใน turn เราได้ด้วยนะ
ใช้ได้ครับแต่ว่าน่าจะใช้รับมากกว่าครับในความคิดนะ
เออใช้บุกได้เหมือนกันแต่ใช้แต่ใช้ตั้งรับจะดู
จะดีกว่าอืมนะครับก็ประมาณนี้สำหรับใบนี้นะก็เป็นการ์ดที่ เน้นไปทางรับมากกว่ารุกนะเพราะว่ารุกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อืมนะเพราะว่า
แต่แต่ใช้ได้นะแต่แต่ไม่แต่ไม่คุ้มเท่ารับ
ใช้ได้ใช้ได้ ใช่ครับผม
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ครับผมใช่ครับโอเคครับไปที่ใบต่อไปดีกว่าครับ
อ่าใบต่อไปสเกลจอมทะลวงคีว่าเป็น monster size หนึ่ง power สองพัน defense หนึ่งพันสอง critical ไม่มี call cost มี text backslash เมื่อการนี้ link attack กับนักผจญภัยใบอื่นนำการ์ดในตัวของ monster ที่ถูกโจมตีนั้นหนึ่งใบลงช่อง drop
ก็เป็นนักผจญภัยหลงที่นะครับไปอยู่กลาง Dungeon Enemy นะไม่รู้ทำไมนะก็เป็นการ์ดเป็นหนึ่งที่ค่อนข้างใช้ได้ระดับหนึ่งนะก็ไม่ได้เก่งมากแล้วก็ไม่ถึงกับอ่อนนะเพราะว่าใบนี้เนี่ย ถอด soul ได้เพราะว่าช่วงแรกอ่ะ
ค่อนข้าง specific
ใช่ เพราะช่วงแรกเนี่ยมันจะยังดีหน่อยเพราะว่าการ์ดการถอด soul มันไม่มีอืม
เออ
พอสมมติลิงก์ก็สามารถถอด soul Duel Seeker ได้อะไรอย่างนี้นะมันก็จะร้องนิดนึงนะมังกรอาจจะร้องแอ้อะไรแบบนี้ก็ได้นะ <laughs> ไม่ใช่อ๋อนะก็
ใช่
ทำให้แบบไอ้พวกมังกรหรือว่าหลายๆ
เออโทรแบบ
deck ที่มี soul เนี่ยต้อง ปั๊ม <laughs> เออจะเรียกอะไรดิ
โทรกันพอตัว
เกรงกลัวพอตัวนะสำหรับวันนี้นะก็ถือว่าอันตรายใช้ได้แต่ถ้าพูดถึง
เออ
overdrive เอาไม่ไม่ไม่ต้องพูดถึงดีกว่าข้ามเลยดีกว่าโอเคครับไปที่ใบต่อไปเข้าใบสุดท้ายละ
นี่เลยการที่โกงที่สุดในประวัติศาสตร์
ใช่ครับผม
Buddyfight
จริงครับ
Phase Skeleton เป็น monster size ศูนย์ power defense สามพันมีหนึ่ง critical ไม่มี call cost เช็คที่แข็งแกร่งที่สุดเราสามารถใส่ Phase Skeleton ในกองการ์ดกี่ใบก็ได้
มันเก่งมากเลยใครจะไปเอาแม่งลงวะ
ใครที่ใส่มึงเนี่ย
เอ้ย เออแต่ว่าความจริงก็เหมือนเป็นมุกว่าว่าแบบเขาไม่เก่งความจริงเขาก็ยังมีข้อดีอยู่คือเขาสามพันสามพันเนี่ย stack ก็ถือว่าใช้ได้แล้วใช้เคลียร์บอร์ดได้อะไรได้นะแล้วเป็นไซส์ศูนย์ก็เอาไปยืนกับการ์ดหน้าได้ไงเออ
ค่อนข้างค่อนข้างน่ารำคาญเลยอะ
ใช่ครับผม อืมอีกนิดเดียวกลายเป็นมังกรเหงาแล้วมั้งครับเนี่ยเออนะ
ไม่ใส่กี่ใบก็ได้
นะก็อันนี้ก็เป็นการ buff มานะเพราะเมื่อก่อนนี้มันไม่มีเทคนิคนะมันเป็นวันนิลานะ
ถึงคือตอนสี่สิบใบ
ซึ่งการที่ทำให้มันใส่ได้มากกว่าสี่ใบนั้นก็ผมว่าก็เกรงว่ามันจะไม่มีประโยชน์อะไรเช่นเคยนะครับผม
ใส่สี่สิบใบ
ใส่ไปเลยครับสี่สิบใบ
กองทัพเฟส skeleton
ต้องมือแต่เลยนะ
<laughs> ผมอะไม่ได้มาเอาแชมป์แต่ผมมาเอาหา
คือแค่ฆ่าฉันได้แล้วแต่ไม่
<laughs> แน่นอนนะก็เป็น deck ที่ค่อนข้างมีนะครับคุณลองคิดดูใน turn แรกคุณเสกถ้าเกิดคุณใส่สี่สิบห้าสิบใบอะคุณเสก turn แรกเสกตัวนี้สามตัวเลยนะ
skeleton สามใบเดือนละสามนะเม็ด
เออแล้วคุณคิดดีๆนะคุณวางจากบนมือทับได้เลยนะเออ ไม่มีอะไรเลยสำหรับใบนี้ <laughs> นะครับก็เป็นไซส์ศูนย์ตัวหนึ่งที่พอใช้ได้แล้วกันก็มันตีตีพอใช้ได้เอามันตีสามพัน
ไม่ไม่ยังพอจะได้แข็งแกร่งเลยอะ
แข็งแกร่งเลยนะโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับการ์ดในวันนี้นะครับก็มีพี่ Skeleton the แบกนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด sub ให้เราด้วยนะครับกระดิ่งได้ด้วยก็ดีครับส่วนถ้าอยากรู้อะไรอยากสอบถามอะไรอยากแนะนำอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยอ่านอยู่เสมอนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปในวันนี้เนาะ
อืม
ก็ใครอยากให้การ์ดอะไรกลับมาก็เม้นหน่อย ก็เม้นไปงั้นแหละก็ได้หาเพื่อนเหมือนเดิมอ่ะนะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้
อืม ไม่ได้ช่วยอะไรแต่แต่ก็ขนาด
ใช่ก็อยากให้มันกลับมาไงเออนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปในวันนี้ก็สวัสดีครับ
ครับ